ครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาฝึกเด็กนะครับ ฝึกเด็กจูงม้านะครับ น้องเป็ดนะครับ ตอนนี้น้องเป็ดป.5 นะครับ จะเอามาปั้นให้เป็นครูฝึกนะครับ แต่ไม่รู้ว่า อาจจะมีแววแค่ไหนนะครับ ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ช่องจ่าหนกนะครับ ครูตอนนี้ น้องเป็ดเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่บ้านกว่าครับ
ชั้นป.ไหนครับ
ป.5 ครับ
ป.5 เป็นไงครับเลี้ยงม้าชอบม้าไหมครับ
ชอบอยู่ครับ
ม้าตัวนี้ชื่ออะไรครับ
สงกรานต์ครับ
สงกรานต์ กำลัง ครูเป็ดนี่น้องเป็ดนี่กำลังฝึกขี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่งนะครับ ตอนนี้ ให้ฝึกอะไรครับ ฝึกจูง
ครับ
ฝึกจูง ฝึกสมาธิอยู่ อ๋อ โอเคครับ นี่คือน้องเป็ดนะครับ เป็ด ฝึกสมาธิ ฝึก เป็นขั้นแรกนะครับในการ เรียนขี่ม้านะครับ ฝึก สมาธิ ครับ เดี๋ยวรอมาดูพัฒนาการของเขานะครับ ว่า เมื่ออยู่กับม้านะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ครูจะให้น้องเป็ดเนี่ย จูงครึ่งรอบแล้วให้มาหยุดตรงนี้นะ จูงครึ่งรอบก่อนไป ไป นี่ครับยังล็อกแรกอยู่นะครับ ยังวอกแวกวอกแวก ยังมีความวอกแวกนะครับ เห็นไหมครับ มีความวอกแวกนะครับเด็ก แต่ค่อยๆเติมครูเป็ด พื้นที่อันตรายที่สุดคือพื้นที่แคบห้ามเด็ดขาด ให้ไปพื้นที่กว้างๆนะ ห้าม พื้นที่อันตรายก็คือพื้นที่ที่แคบๆไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้าง นะ เดี๋ยวให้เป็ดเดิน จูงม้า10เนี่ยเห็นไหมครับ เด็กนะครับยังไม่นิ่งนะครับยัง ล็อกแรกล็อกแรก นี่ ให้เป็ดเนี่ยเดินคนเนี่ย19 15 ก้าวแล้วหยุด ให้รางวัล โอเคไหม
โอเคครับ
ไป นี่ครับฝึกเด็กนะครับตอนนี้ฝึกเด็ก เป็นคนที่สมาธิสั้นนะครับน้องเป็ด สั่งให้ไป29นะครับดูครับ ฝึกสมาธินะครับ ให้รางวัลโอเค เดินไป นับไปด้วยนะครับ นี่คือการฝึกนะครับ ท่องเลยครับ เดินมา โอเค เดินมา นี่ครับ หยุด หยุด
ยอ
หยุด หยุดใช้คำว่า
ยู
ถ้ายอนี่อะไร ถ้ายอนี่คือ ถ้ายอนี่คืออะไร ควาย ถ้าม้าให้บอกว่า
ยู
ถ้าควายให้บอกว่า
ยอ
เป็ดนี่เขาเลี้ยงควายนะครับตอนนี้ให้มาเลี้ยงม้า นี่ เห็นไหม ม้านิสัยดีไหม
นิสัยดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เจ้าสงกรานต์ครับ
โอเค นี่ นี่เขาครับ ก็ฝากนะครับกด ติดตามด้วยนะครับ จะเอาพัฒนาการของ เจ้าเป็ดนะครับมาให้ชมเรื่อยๆนะครับป.5 เท่านั้นเองครับ เป็ด ฝากอะไรนะครับฝากอะไรถึง คนผู้ชมหนะครับพูดอะไรสักหน่อยหนึ่งให้รักหันมาเลี้ยงม้า การเลี้ยงม้าไม่ยากมาพูด การขี่ม้าไม่ยากครับอะไรพูดไป
การขี่ม้าไม่ยาก
หันมา
การขี่ม้าไม่ยากครับ
มาไป ก็เชิญชวน ให้มาขี่ม้ากันเยอะ
ก็เชิญชวนมาขี่ม้าเยอะๆ
ๆมาพบกับผมได้ที่
มาพบกับผมได้ที่
ไหนครับ บ้าน
บ้าน ดอนกอยครับ
ที่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ป่าม้าครับ
ฟาร์มม้าชื่อว่า คันที่
คันทรีเลิฟ
โอเค